สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้นไม้มงคลประจำราศีกรกฎ ช่วยเสริมดวงชะตา ปลูกแล้วรวยช่วยเรียกทรัพย์ มาฝากทุกท่านกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นไม้มงคลประจำราศีกรกฎ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สิบสาม สิงหาคมค่ะคนราศีกรกฎนะคะ ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่เรียบง่าย รักสงบ และเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม และอดทนขยันขันแข็ง มีความอดทนต่อความยากลำบากได้ดีมากค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โดยส่วนใหญ่เป็นคนน่ารักค่ะ น่าคบหา รักสวยรักงาม และชอบความเป็นระเบียบ เป็นราศีแห่งการเสียสละเพื่อผู้อื่น แต่อารมณ์แปรปรวนอยู่เสมอ และบางครั้งก็เป็นคนจู้จี้จุกจิก เจ้าระเบียบ อ่อนไหวง่าย ควรระวังนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คนใกล้ชิดคุณรู้สึกเบื่อหน่ายได้อีกทั้งคนราศีนี้นะคะ ไวต่อความรู้สึก เป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ เป็นคนรักญาติพี่น้อง และรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น หากเห็นใครทุกข์ หรือมีปัญหา ก็จะคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ตลอดค่ะ ชาวราศีนี้นะคะ เป็นคนที่รักบ้าน ชอบเก็บตัวอยู่กับบ้าน ชอบสันโดษและหากใครทำให้ตกใจหรือโกรธ ก็มักจะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าคนกรกฎนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองเสมอ แต่ในมุมหนึ่งก็ชอบเอาใจใส่ดูแลผู้อื่น ด้วยความห่วงใย ดูภายนอกนะคะ จะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในจิตใจของคนราศีนี้อ่อนไหวง่ายมากเลยค่ะ ความรักตกหลุมรักได้โดยทันที และจะรักอย่างทุ่มเทนะคะแต่ควรระวังนิดนึงนะคะว่าชาวราศีกรกฎเป็นคนขี้หึงมาก และชอบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะกลัวว่าจะถูกนอกใจนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าต้นไม้มงคลเสริมดวงเสริมความหนักแน่นให้กับคนราศีกรกฎมีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้นออมเงิน คนไทยโบราณเชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นออมเงินไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีเงินมากเพราะต้นออมเงินเป็นไม้มงคลนาม สื่อถึงการออมเงินและการเก็บหอมรอมริบ หรือการสะสมเงินทองไว้ให้มาก ช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้กับเจ้าของบ้านค่ะ ต้นออมเงินนั้นนะคะ เป็นพันไม้เลื้อย มีลำต้นเป็นเถา มีรากยึดเกาะกับวัสดุอื่นๆ ใบมีลักษณะกลมมน ปลายใบเรียวแหลม มีลักษณะคล้ายถุงเงิน นิยมปลูกไว้เพื่อเสริมโชคลาภในการลงทุนต่างๆ สามารถนำมาปักแจกัน หรือใส่ไว้ในกระถางเล็กๆไว้ในบ้าน หรือที่ทำงานเพื่อช่วยเสริมสิริมงคล ให้ทำมาค้าขึ้น เรียกเงินเข้าตัว สอง ต้นนางกวัก มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านเศรษฐีใบโพ เป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคล เชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกไว้จะช่วยเรียกโชคลาภและความร่ำรวยมาสู่ผู้คนในบ้าน แถมชาวจีนยังเชื่ออีกว่าถ้าหากปลูกเอาไว้จะทำให้มีอายุยืนยาวด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังว่ากันอีกว่าถ้าหากใครกินหัวและใบของต้นนางกวักเข้าไป ก็จะทำให้คงกระพันชาตรีและมีเมตตามหานิยมค่ะต้นนางกวักนะคะเป็นไม้ล้มลุก มีหัวอยู่ใต้ดิน มีก้านตั้งตรง อวบน้ำ ใบคล้ายใบโพ เป็นพืชที่โตง่าย โตเร็ว แข็งแรง สามารถปลูกในบ้านได้ ไม่ชอบความเย็น ชอบแสงแดดรำไร และชอบความชื้นแฉะสูง แต่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะคะ สาม ต้นพญายอ หรือผักมันไก่ เสลดพังพรตัวเมีย เชื่อว่าหากบ้านไหนปลูกต้นพญายอ จะทำให้ดำเนินชีวิตราบรื่น เป็นสุขสมบูรณ์ มีอำนาจบารมี ศักดิ์ศรีและคุณค่า นอกจากนั้นยังเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ มีสรรพคุณมากมาย อาทิเช่น แก้พิษงู ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บ จากแมลงที่มีพิษกัด และสามารถฆ่าเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคอีสุกอีใส และงูสวัดได้ค่ะต้นพญายอเป็นไม้พุ่มเลื้อย มีลำต้นกิ่งก้านสีเขียว ใบเดี่ยวสีเข้มสดถึงเขียวเข้ม ขึ้นได้ดีในสภาพดินร่วนซุย แสงแดดพอเพียง พบที่ป่าผลัดใบทั่วไป หรือปลูกกันตามบ้านค่ะ สี่ ต้นกระดังงา คนไทยโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกต้นกระดังงาไว้ประจำบ้าน จะช่วยทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง เนื่องจากกระดัง คือการทำให้เกิดเสียงดังไปไกล นอกจากนี้ยังเชื่อด้วยว่า เสียงเหมือนกับนกการเวกในสมัยพุทธกาลที่มีเสียงดังไพเราะและก้องไกลทั่วสวรรค์ ดังนั้นบางคนจึงเรียกกระดังงาว่าการเวกกระดังงาเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ลำต้นตั้งตรง มีความสูงได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ยอดเป็นทรงพุ่มแน่น ออกดอกและผลได้ตลอดทั้งปี ห้า ต้นพุธเป็นหนึ่งในไม้มงคล ซึ่งมีความเชื่อว่าหากบ้านไหนปลูกต้นพุธไว้จะช่วยเสริมความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง เพราะคำว่าพุธนั้นหมายถึงความสมบูรณ์ แข็งแรง เสริมให้ผู้ปลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ ต้นพุธเป็นต้นไม้ขนาดเล็กยืนต้นและเป็นพุ่มเตี้ย ใบคล้ายใบหอก ปลายใบแหลม ใบเรียบ สีเขียวเป็นมันออกดอกเป็นสีขาวมีกลิ่นหอมแรง และออกดอกตลอดทั้งปี สัญลักษณ์ของดอกจะเปลี่ยนไปตามสายพันธุ์ต่างๆนะคะ นิยมปลูกประดับบ้านประดับสวน และนิยมนำไปร้อยเป็นพวงมาลัยบูชาพระ และเป็นดอกไม้ปักแจกันไหว้พระด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับต้นไม้มงคลประจำราศีกรกฎ อย่าลืมหามาไว้ติดบ้านสักต้นนะคะ เพื่อช่วยเสริมดวง อีกทั้งยังช่วยฟอกอากาศและทำให้อากาศที่บ้านบริสุทธิ์ ทำให้คุณสุขภาพดี บ้านร่มรื่นสวยงาม สดชื่นน่าอยู่นะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาสาระและคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ